สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เรามา ไร่หญ้าจิรศักดิ์นะครับ เรามาปูหญ้าเกาะกลางถนนกันนะครับ รถน้ำพร้อมมาก2คัน ตอนนี้ก็กำลังลายหญ้าเป็นหน้าเป็นหน้าไปนะครับ เพราะว่า ง่ายต่อการปลูกหญ้านะฮะ ง่ายต่อการปูหญ้า ตรงนี้เป็นหน้างานเกาะกลางถนนนะฮะ ตรงนู้นก็ปูแล้วมาส่วนหนึ่ง ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าหญ้าจะตายอยู่ที่น้ำอย่างเดียวนะครับ ถ้าเราไม่รดน้ำหญ้าก็ตายเรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้รดน้ำพร้อมมาก2คัน พร้อมอัดน้ำเต็มที่นะครับหญ้าติดแน่นอน น้ำถึง สภาพดินแบบนี้ก็ปลูกได้นะครับ หญ้าติดนะฮะ สภาพดินแบบนี้ไม่ต้องห่วง ทำไมถาม เอ๊ะ ทำไมไม่ลงทรายก่อน ทำไมไม่ลงอันนู้นอันนี้ก่อน ก็คือแบบนี้ก็ติดนะฮะ ทรายนี่คือง่ายต่อการปรับนะ ปรับให้มันเรียบ นี่นะ ขอให้น้ำถึงอย่างเดียว หญ้าติดแน่นอนครับ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะฮะ หลังจากส่งหน้างานแล้วก็เป็นหน้าที่ของเทศบาลหรืออบต.นะ ที่จะมารับช่วงต่อ แต่ถ้าเขาไม่ลดก็ตายเรียบร้อย ตอนนี้เราก็อัดให้เต็มที่นะฮะ พร้อมหญ้าติด เขียว ตอนนี้ก็เริ่ม นี่นะฮะ <laughs> จะเต้นเลยไง คึก ตอนนี้ก็กำลังเร่งปลูกกันนะฮะ เพราะเราจะเร่งปิดงานให้เร็วที่สุด วันนี้ปู 3,000 ตารางเมตรนะฮะ วันเดียว ทีมงานคุณภาพนะครับ เท่ากับทีมงานคุณภาพปูหญ้าวันนี้นะ ตอนนี้รถน้ำเราก็ได้มาแล้วนะ รถน้ำพร้อมอัดหญ้าเต็มที่